สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้นะครับ ครูก็จะมาสอนนะครับเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ก่อนที่เราจะมาใช้นะครับสูตรของทฤษฎีบท ของพีทาโกรัสนะครับเราก็ต้องทราบที่มาที่ไปก่อนว่าสูตรนี้มันเริ่มมาจากอะไร นะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับ ซึ่งสูตรทฤษฎีบทของพีทาโกรัสเนี่ยนะครับ เขาใช้คุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับประกอบไปด้วยอะไรนะครับจากรูปนะครับนะครับ เราจะเรียกเส้น เอ บี นะครับว่าเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับก็คือเส้นนี้นะครับ และเรียกเส้น เอ ซี และ บี ซี ว่าด้านประกอบมุมฉากนะครับ เอ ซี และก็ บี ซี นะครับเป็นด้านประกอบมุมฉากโดยให้มุม C เนี่ยเป็นมุมฉาก นะครับ จากข้อสังเกตนะครับจากข้อสังเกตจากรูปนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเป็นด้านที่ยาวที่สุดเสมอ นะครับ นักเรียนจำไว้นะครับว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ เป็นเส้นที่ยาวที่สุดเสมอนะครับ อ่ะ ครับจากเรามีกิจกรรมนะครับชื่อกิจกรรมว่า ด้านด้านไหนยาวเท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนกิจกรรมนะครับเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับมี A และ B เป็นความยาวของด้านประกอบมุมฉาก นะครับและ C เป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับ ให้นักเรียนวัดความยาวนะครับของด้านที่ยังไม่ทราบค่าต่อไปนี้ นะครับ แล้วเติมลงในช่องอ่าโดน แล้วเติมลงในตารางให้สมบูรณ์นะครับ มาดูรูปกันก่อนนะครับรูปที่หนึ่งนะครับ เขาให้เราหาด้าน C นะครับ ความยาวของด้าน C โดยให้ ด้าน A มาคือด้าน A คือสามเซนด้าน B คือสี่เซนนะครับ ส่วนรูปที่สองนะครับเขาให้ด้าน C มา สองเซนนะครับแล้วก็ด้าน B หนึ่งจุดหก นะครับ โดยให้เราหาด้าน A นะครับ รูปที่สามนะครับ เขาให้ด้าน A มานะครับก็คือสิบสองเซน นะครับด้าน C สิบสามเซนแล้วก็ให้เราหาด้าน B นะครับรูปที่สาม อ่าต่อไปนะครับรูปที่สี่นะครับรูปที่สี่ นะครับรูปที่สี่ เขาให้ด้าน A มาแปดเซน นะครับด้าน C สิบเจ็ดเซน แล้วเขาให้เราหาด้าน B นะครับ รูปที่ห้านะครับ เขาให้ด้าน A มา สองจุดห้า ด้าน B หก เขาให้เราหาด้าน C นะครับ รูปที่หกนะครับรูปที่หก เขาให้เราหาด้าน A นะครับโดยด้าน B นะครับยาว สามจุดสอง แล้วก็ด้าน C นะครับยาวสี่ นะครับจากทั้งหกรูปนะครับ เราก็สามารถนำมาสร้างตารางนะครับนำสามารถนำมาสร้างตารางได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้นะครับ โดยนะครับรูปที่หนึ่งนะครับรูปที่หนึ่งเขาให้ A มาแล้วนะครับให้ B มาแล้วนะครับแล้วให้เราหา C นะครับให้เราหา C นะครับ ซึ่งจากที่เราวัดได้เนี่ยก็คือด้าน C เนี่ยยาวเท่ากับ ห้าเซนนะครับห้าเซน ยาวห้าเซนนะครับ รูปที่สอง นะครับรูปที่สอง เขาให้เราหาด้าน A นะครับด้าน A ซึ่งเราวัดมาได้แล้วนะครับก็คือ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง รูปที่สามนะครับรูปที่สาม เขาให้เราหาด้าน B นะครับหาด้าน B ซึ่งเราวัดได้มาแล้วก็คือเท่ากับ ห้าเซนนะครับ ต่อไปรูปที่ สี่นะครับรูปที่สี่ รูปที่สี่ เรียนดูนะครับรูปที่สี่เขาให้เรา วัดด้าน B นะครับวัดด้าน B ซึ่ง เราวัดได้มาแล้วนะครับก็คือได้เท่ากับ สิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซน รูปที่ห้านะครับรูปที่ห้านะครับรูปนี้นะครับ เขาให้เราวัดนะครับเราใช้ไม้ทัดวัดนะครับ ค่า C ที่เราวัดได้เนี่ยมันก็คือเท่ากับ หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า แล้วก็รูปสุดท้ายนะครับรูปที่หกนะครับ เขาให้เราวัดนะครับด้าน A ซึ่งเราวัดได้มาแล้วก็คือเท่ากับ นะครับ สองจุดสี่ เซนนะครับ สองจุดสี่ เซน เสร็จแล้วนะครับมาดูต่อนะครับ เขาให้เราเนี่ยเอาค่าที่เราวัดได้ในแต่ละด้านนะครับ พวกนี้นะครับจับมายกกำลังสองนะครับ ซึ่ง <coughs> a กำลังสองนะครับ a เราเขาให้มาแล้วคือสามถ้า a กำลังสองก็คือสามคูณสามเป็นเก้านะครับ b กำลังสองก็คือสี่คูณสี่ก็เท่ากับสิบหกนะครับ c คือห้ากับ c ยกกำลังสองก็คือเท่ากับยี่สิบห้านะครับต่อไปที่สอง หนึ่งจุดสอง a หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสองก็กลายเป็น หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ b กำลังสองนะครับก็ได้เท่ากับ สองจุดห้าหก นะครับ c กำลังสองก็มีค่าเท่ากับสี่นะครับ a กำลังรูปที่สามนะครับ a กำลังสอง สิบสองคูณสิบสองก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ b กำลังสองก็ได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับ c กำลังสองก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ รูปที่สี่นะครับแปด แปดยกกำลังสองก็กลายเป็นแปดคูณแปดก็เป็นแปด แปด หกสิบสี่ สิบห้ายกกำลังสองก็เท่ากับสองร้อยยี่สิบห้านะครับสิบเจ็ดยกกำลังสองก็ได้เท่ากับสองร้อยแปดสิบเก้านะครับ รูปที่ห้านะครับ a ยกกำลังสอง หกยกกำลังสองก็กลายเป็นหกคูณหกเป็นสามสิบหก b กำลังสอง สองจุดห้าคูณสองจุดห้าก็กลายเป็นหกจุดสองห้านะครับต่อไป c กำลังสองก็ หกจุดห้า คูณ หกจุดห้า ก็เป็น สี่สิบสองจุดสองห้า นะครับ รูปที่หกนะครับ a สองจุดสี่ ก็คือ สองจุดสี่ คูณ สองจุดสี่ ก็กลายเป็น ห้าจุดเจ็ดหก สามจุดสอง นะครับ คูณ สามจุดสอง ก็กลายเป็น สิบจุดสองสี่ นะครับ สุดท้าย สี่ ยกกำลังสอง ก็คือ สี่ คูณ สี่ ก็คือ สี่ สี่ สิบหก นั่นเอง สุดท้ายเขาให้เอา a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสองนะครับ ก็คือเอาสองช่องนี้นะครับ จับมาบวกกันนะครับ จับมาบวกกัน ก็เก้าบวกสิบหกก็กลายเป็น ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสี่สี่บวก สองจุดห้าหก ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับก็กลายเป็นสี่ ร้อยสี่สิบสี่บวก กับยี่สิบห้าก็กลายเป็นร้อยหกสิบเก้า หกสิบสี่บวกสองร้อยยี่สิบห้า ก็กลายเป็นสองร้อยแปดสิบเก้า สามสิบหกบวกหกจุดสองห้า ก็กลายเป็นสี่สิบสองจุดสองห้านะครับ อ่ะสุดท้าย ห้าจุดเจ็ดหก บวก สิบจุดสองสี่ ก็ได้เท่ากับ สิบหก นะครับ จากตาราง จากตารางนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตนะครับ นักเรียนจะสังเกตถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะ นะครับ จะเห็นว่า ผลบวกของ A ยกกำลังสองบวกกับ B ยกกำลังสอง คือช่องนี้ทั้งหมดนะครับช่องนี้ทั้งหมด จะมีค่าเท่ากับ C ยกกำลังสองเห็นไหมครับอันนี้ C กำลังสอง ยี่สิบห้า อันนี้กำลังสอง ยี่สิบห้าเหมือนกัน อันนี้ก็เท่ากัน นะครับ จากตารางนะครับจากตารางนะครับจากตารางเนี้ย เรานะครับเราบอกว่า จากกิจกรรมข้างต้นเมื่อกำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับโดยที่มี มุม C เอ ซี บี เนี่ยเป็นมุมฉากดังรูปนะครับ ดังรูป โดยที่ C นะครับ C เนี่ยแทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก C ตัวนี้นะครับ A และ B นะครับแทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้าน เราจะเห็นได้ว่า C กำลังสอง จะเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง นะครับ จาก ความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์ ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเป็นไปตามคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กล่าวว่า สำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนะครับ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองความยาวของด้านประกอบมุมฉาก นะครับ อันนี้เราก็ได้ที่มาที่ไปนะครับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วนะครับ มาดูตัวอย่างการเขียน ความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์นะครับของทฤษฎีบทพีทาโกรัส จากตัวอย่างที่หนึ่งนะครับจากตัวอย่างที่หนึ่ง ด้านประกอบมุมฉากนะครับด้านประกอบมุมฉาก ด้านนี้เขาให้เป็น z ด้านนี้ก็ให้เป็น y แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากเขาให้เป็น x เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนตามทฤษฎีบท นะครับของ ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสเนี่ย เราก็จะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับก็คือด้านนี้ x นะครับก็จะได้เป็น x กำลังสอง นะครับมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านยกกำลังสองบวกกัน มันก็จะได้เป็น z กำลังสองบวกกับ y ยกกำลังสอง เห็นไหมครับ อ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับเขียนให้มีความสัมพันธ์ตามทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะครับ โดยเขาให้ด้านประกอบมุมฉากมานะครับก็คือด้านนี้เป็น h ด้านนี้เป็น g นะครับแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากนี้ก็คือเป็น f เพราะฉะนั้นเราเขียนตามความสัมพันธ์ทฤษฎีบทของพีทาโกรัส มันก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง เท่ากับด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านยกกำลังสองบวกกันนะครับมันก็คือ f ยกกำลังสอง เท่ากับ h ยกกำลังสองบวกด้วย g ยกกำลังสอง นะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามสูตรของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ก็ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับมันก็จะมี เท่านี้นะครับ อีกเรื่องต่อไปนะครับมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ การหาค่าของด้าน นะครับโดยเขาจะกำหนดค่ามาให้ อาจจะเป็นกำหนดค่า ให้ค่าของด้านตรงข้ามมุมฉากมาแล้วก็ให้ค่าให้ค่าด้านตรงด้านประกอบมุมฉากมาหนึ่งด้านให้หาอีกด้านหนึ่งนะครับโดยเราก็ต้องเอาค่าที่เขากำหนดให้เนี่ยมาเขียนให้มันสอดคล้องกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่เราได้ นะครับสุดท้ายนี้ครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาขึ้นมาพบกันใหม่นะครับในเรื่องต่อไปนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณครับ